เรื่องย่อ MONDO รัก โพสต์ ลบ ลืม ผลงานจากฝีมือของผู้กำกับ มะเดี่ยวชูเกียรติ ชูโรง AI จากโลกเสมือนที่มีผลกับโลกแห่งความจริง ผ่านนักแสดงนำ พลอยไพลินเกรซพลมีนพีรวิทย์กลายเป็นภาพยนตร์ไทยที่กำลังจะถูกจับตามองในตอนนี้ MONDO รัก โพสต์ ลบ ลืม ขึ้นชื่อว่ามาจากฝีมือของผู้กำกับ มะเดี่ยวชูเกียรติที่หยิบ AI นวัตกรรมแห่งโลกสมัยใหม่ที่กำลังถูกกล่าวถึงมานำเสนอผ่านแง่มุมความรัก จนเกิดเป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกไซไฟคอมเมดี้ เรื่องย่อ MONDO รัก โพสต์ ลบ ลืม MONDO แปลว่า โลก ภาพยนตร์เรื่องนี้บอกเล่าโลกเสมือนผ่านตัวละครของ ยี่หวา พลอยไพลิน ยูทูบเบอร์ชื่อดังแห่งช่อง โสดไปไหน ที่ใช้ความโสดเป็นจุดขาย จนวันหนึ่ง ดอม เกรซพล แฟนหนุ่มได้ขอยี่หวาแต่งงาน แต่เธอกลับขอยึดเวลาออกไป เพราะยังห่วงภาพลักษณ์สาวโสดในโลกโซเชียล และการสร้างยอดผู้ติดตาม จุดเปลี่ยนได้เกิดขึ้นเมื่อยี่หวาได้ AI ที่ชื่อว่า เมบอท มาเป็นผู้ช่วยของเธอและเธอก็ได้พบกับหวัง มีนพีรวิทย์เพื่อนสมัยมัธยมที่กลายมานักธุรกิจผู้อยู่เบื้องหลังเมบอทและได้ช่วย support ช่องของยี่หวาอย่างเต็มที่จนมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมบอทเริ่มมีบทบาทในชีวิตของยี่หวามากขึ้นเรื่อยๆ จนรุกล้ำเข้าไปถึงเรื่องส่วนตัว จนทำให้เกิดคำถามในใจว่า AI กำลังช่วยเธอหรือทำลายชีวิตเธอกันแน่ ตั้งแต่โลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเราทุกคนต่างมีโลกกันคนละใบ นั่นก็คือ โลกเสมือนที่กลายเป็นโลกคู่ขนานไปกับโลกความเป็นจริง